สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เปิดปมรักกบ สุวนันท์แต่ง 13 ปีแม่สามีไม่ปลื้มต้องแยกห้องอยู่อย่างไร้ทะเบียน แต่งงานกันมา 13 ปีแล้วสำหรับครอบครัวของกบ สุวนันท์กับบรู๊ค ดนุพรเรื่องครอบครัวของทั้งคู่นั้นสาวกบบอกว่าน้องณดาลูกสาวคนสวยมีพัฒนาการเล่นละครที่ดีกว่าเดิมส่วนน้องณดลลูกชายคนเล็กนั้นยังทำงานในวงการไม่ได้เพราะยังเด็กไปแต่ส่วนมากจะใช้ความทะเลนและหน้าเป็นมากกว่าเอาใจพี่ป้าน้าอาจนมีแฟนคลับเยอะมากล่าสุดกบ สุวนันท์ก็ได้โพสต์ IG บอกความรู้สึกในใจลึกๆ Happy 13 Anniversary นะคะขอบคุณพี่บรู๊คที่เป็นทุกอย่างและมีสิ่งดีๆให้เสมอนะคะขอบคุณที่รักกันตลอดมาและทำตามสัญญาตลอดเลยต้องยอมรับเลยจริงๆครับว่าครอบครัวนี้จับมือกันฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรคเรื่องแม่สามีกับลูกสะใภ้จนเกิดเป็นกระแสดังเพราะเคยมีข่าวว่าแม่บรู๊คหลั่งน้ำตาเป็นสุขล้นเห็นลูกชายแต่งงานเข้าสวมกอดลูกสะใภ้กบยันปัญหาทุกอย่างคลี่คลายแล้วที่ผ่านมาแค่เข้าใจผิดกันพูดติดตลกลูกสะใภ้น่าจะดีใจที่ข่าวแม่ไม่ปลื้มทำให้คนสงสารและยังดังขึ้นหน้าหนึ่งหลายวันก่อนอวยพรขอให้ชีวิตคู่สมรสมีแต่ความสุขส่วนเรื่องหลานจดทะเบียนสมรสแล้วทั้งคู่ได้ให้สัมภาษณ์ว่าก็เป็นธรรมดานะคะเห็นลูกมีความสุขคนเป็นแม่ก็ต้องดีใจถามว่าคุณแม่ถึงกับหลั่งน้ำตาเลยทีเดียวเจ้าตัวตอบว่าก็รักลูกเราก็สงสารลูกนะคะถ้าลูกมีความสุขเราก็ปลาบปลื้มเพราะจริงๆแล้วที่ผ่านมาอยากจะบอกเลยว่าเราไม่มีอะไรกับใครอยู่แล้วกับกบเราก็ไม่มีอะไรซึ่งกับกบก็ได้ออกมาพูดความจริงออกไปแล้วเราก็ตกใจกับข่าวที่ออกไปว่าแม่เมินความจริงที่เอี้ยวตัวไปเพราะจะไปรับของมาส่งต่อเพื่อจะไปถวายพระรู้สึกไม่สบายใจเราก็เอ๊ะข่าวก็ลงแฟนคลับก็ไม่สบายใจทำไมกบไม่ออกมาพูดเราก็น้อยใจตรงนี้แล้วทุกคนก็เงียบหมดหนูลองคิดถ้าหนูเป็นแม่เนี่ยมีแต่ข่าวแล้วแฟนคลับก็เขียนมาต่อว่ามาอะไรเราก็ไม่เคยตอบโต้เราก็ไม่เคยออกมาพูดอะไรให้เสียหายเราก็ช่างมันเหอะคงไม่เป็นอะไรคงไม่เข้าใจผิดหรอกก็ให้มันผ่านไปแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะยาวมากขนาด 4-5 ปีมันก็สะสมมาตลอดก็เลยทำให้คนมองเราไม่ดีซึ่งตอนนั้นจริงๆแล้วแม่ก็พูดกับกบว่าถ้ากบออกมาพูดตั้งแต่แรกทุกอย่างก็อาจจะดีขึ้นกว่านี้ใช่ไหมคะทำให้ทุกคนแฮปปี้และตอนนี้เองลูกสะใภ้กับแม่สามีก็ดูรักกันดีมากๆแถมยังได้ไปเที่ยวกับครอบครัวใหญ่บ่อยครั้งแถมล่าสุดที่มีกระแสข่าวเรื่องรักและมือที่3จนทำเอาสาวกบต้องออกมาโพสต์แรงที่เป็นการปฏิเสธข่าวแบบดังปังจนทำเอาแฟนๆหายข้องใจไปตามๆกันเลยล่ะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก newsheadline.info ขอบคุณครับ